สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวนายุคใหม่ทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ ช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวสายพันธุ์ไทยครับ อยู่กับผมนายชัดเจนเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปแช่ข้าวนะครับ แช่ข้าวเหนียวหอมนาคาที่ผ่านการขัดสีออกมาแล้ว เป็นข้าวสารนะครับ ครับ ข้าวที่ทุกเห็นทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับครับ ก็คือข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ที่ทำการขัดสีเป็นข้าวสารเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการ ตักนะครับ มา แช่นะครับ ตักใส่หม้อก่อน เอาสัก สองขันครึ่งนะครับ บ้านผมมีกันอยู่ห้าคนแต่ไม่ค่อยกินข้าวเหนียวกันสักเท่าไหร่ อยู่ในช่วงไดเอทกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ อันนี้สองขันครึ่งนะครับ ก็จะทำการแช่นะครับ แช่หนึ่งคืนนะครับ แช่หนึ่งคืนค่อยกันครับ แล้วค่อยทำการนำไปนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ไปชมขั้นตอนกันต่อไปก็ทำการนะครับ เทน้ำเทน้ำดื่มใส่นะครับ เป็นน้ำสะอาดนะครับ เป็นน้ำดื่มน้ำกินเรานี่แหละฮะ นะครับ แช่ในข้าวของเรานะครับ ก็จะแช่หนึ่งคืนนะครับ ทำการแช่หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามานึ่งกันครับ ครับผมหลังจากแช่ข้าวเสร็จผมก็จะพาทุกท่านไปนึ่งนะครับ นึ่งทำการนึ่งข้าวเหนียวหอมนาคา แล้วก็ สายข้าวนะครับ หรือว่าสะเขานะครับสายเขานะครับ หลังจากข้าวมันสุกแล้วเนาะนะข้าวก็สวยจักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการพาทุกท่านไปชิมนะครับ รีวิวความนุ่มความหอมของข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ว่ารสชาติความเหนียวความนุ่มความหอมของเขามันจะเป็นที่ถูกใจชาวนาอย่างเราเราบ้างหรือไม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะไปชมกันครับ แต่ก่อนอื่นจะไปชมคลิปนะครับ รบกวนนะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งในช่อง YouTube นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากไว้ครับ งั้นเราก็ไปชมคลิปการนะครับ แช่ข้าวแล้วก็นึ่งข้าวใส่ข้าวกันเลยไปกันครับ โย่ วันนี้พาทุกท่านมาสายข้าวนะครับ หลังจากทำการแช่หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะมาทำการสายข้าวหอมนาคากันครับ ถามว่ากลิ่นหอมไหมหอมนะครับ หอมใช้ได้เลยนะครับ กลิ่นหอมดีนะครับ ทีนี้เรามาดูความนุ่มความ อ่อนนุ่มของข้าวกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือข้าวเหนียวที่ผ่านการนึ่งแล้วนะครับ ผมก็จะบี้จะบีบให้ทุกท่านดูเนาะ นี่นะครับ ความรู้สึกของการ ปั้นข้าวเหนียวหอมนาคานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ลองชิมดูก่อนครับ บี้หนึ่งครั้งนะครับ ร้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความเหนียวของเขานะครับ รสชาติ หวานใช้ได้ครับ ความเหนียวเต็ม เต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับ ความเหนียวเต็มสิบให้เท่าไหร่ ผมให้แปดนะครับ ไม่ถึงว่ากับว่าเหนียวนุ่มมากนะครับ แต่ไม่ได้แข็งนะครับ ไม่ถึงวันว่าขั้นว่าแข็งนะครับ เต็มสิบผมให้แปดนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ความหอมเอาไปเลยเก้าครับ รสชาติเอาไปเลยเก้าครับ คะแนนเต็มสิบนะครับ ความสวยของเม็ดเก้าเช่นเดียวกัน นะครับ ขอหักคะแนนความอ่อนนุ่มนะครับ นิดนึงครับ หักขอหักไปสองแต้มนะครับ มันก็ตามสเต็ปข้าวนาปังเนาะ นะครับ มันก็ไม่ได้อ่อนนุ่มหน้านุ่มมากเหมือนข้าวนาปีนะครับ ความอ่อนนุ่มไม่สู้กขหกต้นสูงนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะสู้ข้าวกขหกต้นเตี้ยด้วยครับ ห่างกันนิดเดียวครับหนึ่งคะแนน นะครับ เอาลองใส่กระติบข้าวดูครับ นะครับสีสันก็ขาวจั๊วะนะครับใช้ได้ นะครับ นี่นะครับคือสีข้าวหอมนาคาที่ผ่านการ นึ่งแล้วนะครับ นะครับดึงออกมา บี้หนึ่งครั้ง ก็จะติดมือประมาณนี้นะฮะ เคี้ยวไปเคี้ยวมาก็จะรู้สึกหวานๆนะครับ อืม เมื่อแป้งเขาโดน น้ำย่อยจากน้ำลายเราก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นน้ำตาลแล้วก็มีความหวานใช้ได้ครับ นะครับ ปั้นนี้ก็ติดมือนะฮะ อืม นี่นะครับ อันนี้ที่คือข้าวที่ผมปลูก เองกับมือนะครับจากกล้าสองมัดนะครับ มาถึงกระติบข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการ ปลูกและก็กินนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคา เต็มสิบคะแนนโดยรวมให้เท่าไหร่ผมให้เก้าคะแนนนะครับ ขอหักหนึ่งคะแนนในเรื่องของความอ่อนนุ่มนะครับ เอากันตรงๆเลยเนาะ นะครับ ขอหักคะแนนเรื่องความอ่อนนุ่มเนาะครับเนาะ แต่ก็เป็นข้อจำกัดของข้าวนาปังนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ นะฮะ กดเข้าไปก็จะเหนียวๆประมาณนี้นะครับ ติดมือเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าข้าวแข็งนะครับ อ่อนนุ่มใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับข้าว พันธุ์ที่ผมปลูกมาเคยปลูกมาเคยกินอยู่นะครับ ก็อาจจะยังไม่สู้นะครับ นะครับ ถ้าเทียบกับ จี เอ็น สิบเอ็ด หรือ ซี พี ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ผมมองว่า ซี พี หรือว่า จี เอ็น สิบเอ็ด นั้นอ่อนนุ่มกว่านี้นะครับ ต่างกันนิดเดียวครับความหอมใกล้เคียงกันครับกับ ซี พี อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับไม่ดราม่านะครับ ไม่ดราม่านะครับ รสชาติเป็นยังไงผมก็แจ้งตามความรู้สึกของผมที่ปลูกแล้วก็กินข้าวเหนียวมา ตลอดชีวิตเนาะ นี่ครับนี่ครับ ก็เหนียวติดมือดีครับนี่ฮะปั้นไปก็ ทุกท่านได้เห็นนะฮะเนี่ยครับยังเป็นยางๆยืดๆติดมืออยู่เลยนะฮะ ไม่ได้แข็งนะครับไม่ได้แข็ง อ่อนนุ่มในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่ง กินอร่อยนะครับหอมใช้ได้เลย นะครับ คะแนนความหอมสีสันรสชาติผ่านหมดนะครับ ติเรื่องความอ่อนนุ่มนิดเดียวครับ ครับ ผมก็กินข้าวมาเยอะเนาะนะครับน่านห้าเก้า ซี พี ตองแปดแม่โจ้ ก็กินมานะครับ ความอ่อนนุ่มก็ ตัวนี้ก็ใกล้เคียงนะครับแต่ไม่ไม่ถึงไม่เทียบเท่านะครับใกล้เคียง นะครับอันนี้ก็รีวิวให้ทุกท่านได้เห็น นะครับข้อมูลข้อเท็จจริงเนาะนะครับ นี่ครับ ผมก็กินเนาะนี่ครับ ข้าวใหม่นะครับ โอเคเนาะนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับในช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวแล้วก็ช่องเพจ Facebook นะครับ ข้าวเหนียวกกหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ